หยิบยืมภาพยนตร์ร่วมกับล้มละลายโปรดักชั่น
นอนลง
ยังไม่ง่วงค่ะอาจารย์
หมายถึงให้นอนลงอาจารย์จะทำพิธี
พวกแก๊งขายยาแก๊งขายยา
ขายยา
โอ้โหไปดูตลกคาเฟ่มาเยอะแน่ๆเลย
ฮาต่อเนื่องข้ามปีกับล้อหนังดังยำหนังฮิต
พิธี
จากภาพยนตร์สยองขวัญเรื่องราวสุดสะพรึงที่สร้างจากเค้าโครงเรื่องจริง
มา พิธีเป็นไงบ้าง
ดีจ้ะ
โกรธแล้วนะ
มาสู่หนังตลกล้อเลียนร่วมพิสูจน์ความฮาปนเฮี้ยนของล้อหนังดังเรื่องใหม่ล่าสุด กับธี่หด
อาจารย์ครับอยากมีเมียต้องทำยังไงมึงหล่อหรือเปล่า ถ้าหน้าตาเหมือนผีไม่มีฟันไม่มีใครก็คบมึงนะ
เอาแล้ว
อะไร
มากับพี่ได้มาถีบไปเลย
เอามาได้ยังไงเอาเข้าบ้านได้ยังไงเนี่ยฮะหน้ามันผีลืมหลุมอย่างเงี้ยแล้วบ้านกูสะอาดมากเลยนะเอาเข้ามารังแคเต็มบ้านเลย
นี่คือจุดเริ่มต้นของผู้ชายคนหนึ่งที่อยากมีอนาคตกับคนที่เขารักคำมั่นสัญญาจะเปล่าประโยชน์หากเราไม่แสดงออกมา ผู้หญิงหลายคนต่างรอคอยวันที่เธอจะได้ใช้ชีวิตกับคนที่เธอรัก
พี่ สีเองนี่สีเองพี่โอ้ตกใจอะไร ไหวไหมพี่พี่ไหวไหมเนี่ย
ไหวจะไหว
พี่หอบเป็นงูเห่าเลยบอกไหวโอ้โห
จะยัดเยียดความเป็นเมียให้กับมึง
ยี่หัวแล้วแหละ
แล้วก็กระโดด
แนะนำนักแสดงตัวตึงของเรื่องเรียกเสียงฮา
ติดตาม
ผมก็ติดตามอาจารย์อ่ะคนตื่นเที่ยงอะไรเนี่ย
ตื่นทำ
ที่รับบทโดยนุ้ย เชิญยิ้ม
เจ็บหนอซาสีงูรักชิกโบยเก๋าจับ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 โอ้ยต้องถึงจับไปเนี่ยโอ้ย
พี่นะ
ชายหนุ่มผู้มีฝันอยากมีครอบครัวที่สมบูรณ์แบบแต่ภรรยาผู้เป็นที่รักกลับเสียชีวิตกระทันหัน
สี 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 สี
เขาจึงกลายเป็นคนเศร้าไม่ปังปังเหมือนเดิมเพื่อนๆจึงสรรหาวิธีทำให้เขากลับมาฟิตปังอีกครั้ง
ผมไม่กล้าออกไปไหนแล้วพี่
ทำไมอ่ะ
มัน
หน้ามึงยังไม่กล้าออกไปหน้าอย่างนี้ยังกล้าออกไป
แหมก็อำกูจังนะอำหน้าตากูแบบนี้นะไอ้หลุย
ทำไม
นี่มึงยังไม่เห็นกูตอนหนุ่มๆ
อ๋อตอนหนุ่มๆหล่อ
ก็แบบเนี้ย
ตีรับบทโดยเฟิร์สพรชิตาภรรยาสาวสุดที่รักของที
ที่หดหดงงอะดิอะไรคือธี่หดต้องรอดูนะบทที่ได้รับก็คือ เป็นคนตายค่ะ เปิดมาฉากแรกตายเลย พิธี
แม้ภายหลังเธอเสียชีวิตจากไปแล้วเสียงความรักของเธอก็ยังคงวนเวียนอยู่ในหูของทีเรื่อยมา
พิธี
お前はもう死んでいる。何？
เนาะตลกแล้วนะเมืองไทยมันต้องตลกอยู่แล้วนะคะมันฮาอยู่แล้วเพราะฉะนั้นอยากให้ดูเพื่อความบันเทิงแล้วก็จะบอกว่าทุกคนคือแบบว่าตั้งใจมากๆนะคะกับเรื่องนี้อย่าลืมแบบติดตามกันนะคะ
ก้มก้มหน้านิดนึงแล้วดูหน้าดูดู
หน้าดูดูอ่านั่นแหละนั่นแหละ
ไปวิ่งไปเลยไปเลยไปเออ
วันนี้วันนี้พี่ต่ายรับบทเป็นอะไรครับเนี่ย
บอสครับ
ผมบอกไม่ได้ครับเพราะว่าอันนี้ถ้าบอกปุ๊บมันจะเป็นการเฉลยทันที
บอสครับ
ชุดตัดผม
ยันหู
นี่ไงผมไม่ใช่ตัดผมไงตัดผมป้าไม่บ้า
หมอต่ายรับบทโดยต่าย เชิญยิ้มหมอเจ้าของไข้ที่คอยดูแลสุขภาพจิตให้กับทีเป็นคนจริงจังมีเหตุผลและให้คำแนะนำอย่างตรงไปตรงมา
แต่ร้องไห้ร้องไห้ โอ้โหบ้าโอ้โห มึงบ้าปะเนี่ยพอพอประมาณนี้ประมาณนี้ครับ
นี่กูนั่งรอตั้งนาน
ใจเย็นครับใจเย็นครับ
ฝากด้วยกันละกันเรื่องนี้อาจารย์ลงทุนแน่นอนดูสิเนี่ยโกนหงโกนหัว ธี่หดติดตามกันได้นะที่ช่อง ทู โฟร์ ยู ช่อง ยี่สิบสี่ จ้า
ล้อหนังดังยำหนังฮิตกับชื่อเรื่องธี่หดฝากไว้ให้ติดตามกันด้วยทางช่อง ทู โฟร์ ยู
ฝากกด subscribe ด้วยนะคะ